จริงๆ ขัดกำไร สวัสดีค่ะ น้องอาจ๋า อ้าว เดี๋ยวก็คงรับใช่ไหมคะ
ค่ะ
อยู่ไหนอะ
อยู่ห้างค่ะมากินข้าว
พี่ก็มาทำงานตอนนี้กำลังรอถ่ายอยู่
จริงเหรอ ไปกับใคร
อืม วันนี้อยู่คนเดียวค่ะรอถ่าย คิวสุดท้าย
มากินสลัดวันนี้
อืม กินสลัดด้วยปกติไม่กิน
หืม
ปกติชอบกินนะนี่บอนชอนชอบกิน อะไรแบบ ดีแล้วดีแล้วค่ะกินผักเยอะๆ จะได้โตไวๆ ที่กินไอ้นี่อยู่ที่อยู่สตาร์บัคที่กินมันหนึบอะไรอ่ะ
อร่อยไหม
ยังไม่ได้กินเลย อร่อยกว่าตอนซื้อกลับไปกินที่บ้าน ตอนที่มันมีช่วงนึงที่มันฮิตๆอ่ะ ก็ซื้อกลับบ้าน ก็แบบ ไม่ค่อยไม่ค่อยอร่อยอ่ะแต่ถ้าเกิดกินที่เนี่ยอร่อย
ทิ้งไอติมหนูไปยัง
ยังมาเอาสิ มาเอาวันไหนเนี่ย
เดี๋ยวไปเอา
วันนี้นะ
ไม่ได้
อ้าว
พี่ออม
ทำไมมาเอาวันนี้ไม่ได้
พรุ่งนี้จะไปสมัครเรียน จะซิ่ว
อืม โอเค เห็นแล้วใน นี่เห็นหนูบ่นๆอยู่
แต่ว่า เย็นพรุ่งนี้ ว่างไหม
แต่พี่ต้องไปดูตารางนะหนูว่าพี่อะว่างไหม พี่เป็นคนที่จำอะไรไม่ได้หรอกแต่ว่าโน้ตไว้
งั้น งั้นไว้ไว้ส่งตารางให้หนูก็ได้
<laughs> ถึงขนาดต้องส่งตารางเลยเหรอ
แล้วว่างว่างวันไหนค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเข้าไปเอา น้องจอจอเป็นพี่พี่ไปแล้วนะคะ ไม่พรุ่งนี้ต้องแบบ พรุ่งนี้ต้องไปต้องกลับไปเตรียมเอกสารไง เดี๋ยววันนี้ต้องกลับไปเตรียมเอกสาร ทำไมวันนี้เกิดอะไรขึ้น
อันนี้อร่อยมากเลยค่ะทุกคนแต่ว่าต้องกินที่ร้านนะ ถ้าสั่งมากินอ่ะมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยเลิศ
วันนี้เกิดอะไรขึ้น
ของพี่ค้างเหรอ
จอจอซิ่วเหรอ ใช่ค่ะ
ทำไมของพี่กระตุกเหรอ
อืมนิดหน่อยค่ะ
สัญญาณชัดแจ๋ว ขนมมันหวานอร่อยอร่อย
วันนี้พี่โออฆ่าแฟนๆ ทำไม รูปที่พี่โออลงมันกร้าวใจทุกคนเหรอ
ของเอ๋มันกระตุกขนาดนั้นเลยใช่ไหม ออเน็ตเก้าบาทเฮ้ยหรือว่าเอ๋อะไลฟ์บ่อยไงจนเน็ตไม่มีแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะปปหเมื่อวานหมวกชมพูน่ารักมากเลยครับ เดี๋ยวนะ เจอเหรอ ตายแล้ว
ฮะ
มีคนเม้นบอกว่าปปห เมื่อวาน
จปห
หมวกชมพู ใคร ใครอ่ะ เรารู้จักกันไหม
จปหคืออะไรอะ
สปหคือชื่อร้าน
จปห คืออะไรอ่ะ
ชื่อร้านค่ะ ชื่อร้าน
นั่นคือมีคนเจอเหรอ
ก็คอมเมนต์มาไม่รู้เหมือนกัน
จปหเมื่อวานเอ๋ไม่ได้ไปไหนนะ
เงินเจ้าหนู
เห็นรูปพี่อ้ออยู่บน บี เอส เกือบกรี๊ด ใช่เอ๋เหรอคะ โฆษณาเหรอคะ
Save life ไหมคะ
อ๋ออ๋อต้องเป็นเป็นหุ้นส่วนไอจีกับฟินแล้วใช่เห็นเมื่อกี้ฟินฟิน ไลฟ์อยู่กินหมูกระทะเห็นแล้วหิวเลย
ก็คือพี่ออใช้เน็ตอบต
ไลฟ์บ่อยเกินไปจน หิวข้าวอะข้าวที่เป็นข้าวไม่สามารถกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วอิ่มได้ โอ้ยหิวอะ แต่เท่าเนี้ย มันไม่มีอะไรกินนอกจากสตาร์บัคอะ แต่ที่นั่นมันไม่มีอะไรกินนอกจากสตาร์บัค
จูจู
อยากจะสั่งเน็ตให้พี่โอใช้ เออเน็ตเอมันไม่ดีอะทุกคน ใช้ค่ะ ใช้ค่ายแดงค่ะ พูดตรงๆ
ใช่ค่ะจอจอทานซิสเลอร์ จอจอเพลงจะปล่อยแล้วใช่ไหมใช่ค่ะใกล้แล้วค่ะ อีกนิดนึงขอไปเคลียร์เรื่อง กับขอไปเคลียร์กับรุ่นพี่ก่อนว่าจะลง channel ใครจะทำ เอ็ม วี ไหมถ้าทำ เอ็ม วี ก็คือต้องยืดเวลาไปอีกแต่ว่าไม่น่าทำค่ะ
อยากกินแต่ข้างในอ่ะ
เหมือนจอจอเลยจอจอก็กินแต่ข้างในขนมปังไม่กินขอบ
ใช่ปะ ไม่ชอบอ่ะ หมด หมดที่เรียกว่า หมดเราไม่หมดเขา แต่ว่ามีขนมอีก เด็กปัญญาอ่อนเลย สนใจสนใจ collab กับช่องโอเอ Channel ไหมคะ
ไป ตาม น้องเจ้าจอมีอาการลองโควิดไหม มีนิดหน่อยค่ะ แต่ว่า
อยากไปกินหมูกระทะอ่ะ เป็นเรื่องของที่ฟ้าเป็นเรื่องใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ขอไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะทุกคน กลับบ้านแล้ว อะไรคือไปกลับบ้าน กลับบ้านแล้ว บ๊ายบายครับเธอ